นี่ไงประตูกลางอะ ข้างล่างมีค้อนด้วยเหรอ
เฮ้ย ข้างล่างมีอะไรอะ <laughs>
เด้งว่ะ ผัก
ประตูกลาง
ใช่เหรอตูกลาง
อันสุดท้ายนะอันแรกอันไหนก็ได้
อืม
ได้หมดอะ นั่นไงได้หมดที่อะไรอันที่กูกระโดดมาไม่ได้
<laughs>
เนี่ย เฮ้ย
ด่านนี้น่าเกลียด
ชิบหายลังท้ายชิบหายความชิบหายมาเยือนบอกเลยคุณผู้ชม แม่งกรูกัน ซ้ายสุดซ้ายสุด ซ้ายสุดก็ไม่ได้ What the hell man
ขวาสุดขวาสุดไหม
กระโดดไป
ไอ้พวกเวร
โอ้ยกระโดดกระโดดโอ้ย
ไปกลาง ไปกลางดีกว่า
โอ้โหเหมือนกูเล่นแบบอยู่ในคอนเสิร์ต ใช่ไหม
อืมมอสมอส
<laughs> อยู่ในคอนเสิร์ต
มอส เนี่ย อืมอืม
บอสนี่บอกเลยไม่มีประโยชน์
อึ๊บ
นี่ใครล้มแพ้
ยกเว้นเสริมแรง
เกือบไม่ทัน Cause I like dynamite
อืมสีซอ
สีซอ
See Saw ดีกว่านะครับ
See Saw ให้ควายฟัง
See Saw มีอะไรใหม่ไหมไม่มี
สลับไงมันสลับไม่เหมือนเดิม
สลับอย่างไรหรือ
ลองดูสิคราว
เฮ้ยพื้นไม่เหมือนเดิมจริง
ขอร้องอย่าเบียดกันตอนนี้อันตราย
มันเป็นโลกคู่ขนานไง
อันตรายอย่าเบียดกัน เป็นตีน
เราต้องกระโดดไปคนแรกมันจะได้แบบ
ไม่
ไม่
มึงอย่าเรียบร้อย
เอ็นมาก Be the first, be the first one bro, be the first one.
อ๋อมันเอ็นทางผสมง่าย
Yeah, it's good. Be the first one, right?
ดีอย่างเงี้ย
เย้เย้เย้
ไม่ใช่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  ไม่ใช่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 
ตุ้มตะระดุงตุระดุง
โอ้ ย
Nice, Doggy. Oh, Doggy, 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 Doggy. Okay, okay.
โอ้ยร่วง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 
Be the third.
ไอ้เหี้ย
Good boy ดากิ โอ้โห การเป็นท็อป
ใครมันเล่นวะเนี่ย
การอยู่ต้นๆนี่มันช่าง ดีจริงๆ
โออาร์เนี่ยมันเป็นเทพ
ว่า
See Saw เลยว่ะ
พี่จอยควายฟัง
ซีซอยควายฟางแกะ
ขอให้มึงตกกันให้หมดพวกห่าเนี่ย
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ
เอ้ยไอ้เหี้ยนี่ผัก
ตอนนี้เราอยู่กันในด่าน See Saw ของเกม Among Guys นะครับ
มันยาก
เท้านี่ผลักทำไมวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เบิ้มอยู่ไหนวะ ไอ้เบิ้มมันเลขอะไรกูจำไม่ได้
เพื่อนเรารหัสเพื่อนเรารหัสอะไรวะเพื่อนเบิ้มจำรหัสไม่ได้
ไม่รู้หลังท้ายแล้วอะ หลังท้ายอะบอกเลย
เจอแล้วกูเจอแล้วสีเขียวอยู่นู่น
อ่า
นี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว1140 ไปกระโดดไป
เอามองกาย
ได้อยู่ได้อยู่สบายสบายชิวๆไปทางขวาทางขวาทางขวา
เอามองกายเฮ้ย
ทำไมเบิ้มรหัส1140วะ
อะไร
ซื้อเกมก่อนกูเหรอ
คือแรกๆ
ซื้อแรกๆแต่ไม่ได้เล่นเลยเนี่ยนะ
ไม่เล่นเลยให้โจขุนเล่น
เฮ้ยแต่โจขุนเขาไปเล่นการ์ดไฟเซโร่อะ
มันไม่เห็นเล่นแล้วอยากมึง
ไปโจขุนเขาไปเล่นอมองกัสเลย
อมองกาย
เขาบอกว่าเพื่อนเพื่อนเพื่อนที่โรงเรียนเขาเล่นไอ้นี่นะเว้ย
อมองกายนั่นนะ
ไอ้ ไม่ใช่บัด
แวนการ์ดอะนะ
ไอ้นี่ บัดดี้บัดดี้
เฮ้ยวันดี้ไฟ
บัดดี้ไฟ บอกไม่มีมีแต่บรรยากาศ
เล่นอะไรนะวันที่ไฟ
บัดดี้ไฟยังผลิตอยู่เหรอวะ
ไม่เลยดิ มันยกเลิกมันเลิกแล้วไหมฮะ
มันก็ฮิตฮอตเหรอวะ
มันในหมู่เด็กป่ะ
การ์ตูนมันก็ยังอยู่เหรอวะ บัดดี้ไฟ มันมีการ์ดอาวุธการ์ดเครื่องป้องกันด้วยนะเว้ย
จริง
โมรี่โคโกโร่
เดี๋ยวรี นอนข้างกันอีก ไม่อยากไม่อยาก
เราหาว 3-4 หาวแล้วนะครับผม
เออ
กล้วย
กล้วยงุ่น
กล้วยองุ่นลี่เปิ้ล
กล้วยงุ่นรีเปิ้ล
นี่ไอ้ ต้นตีนนี่แม่งผัก
องุ่นลี่เปิ้ล
ต้นกล้วย ต้นกล้วย
กล้วยองุ่นลี่เปิ้ล
อ่า
เฮ้ยมันผลักกันทำไมวะ
เฮ้ยใครหล่นใครหล่นลงไป กล้วยงุ่นเปิ้ลส้มโมกล้วยงุ่นเปิ้ลส้มโม
องุ่นเปิ้ลองุ่นเปิ้ลมอส้ม
กล้วยงุ่นเปิ้ลส้มโมลี่โอเค
องุ่นเปิ้ล องุ่นเปิ้ล เปิ้ล เปิ้ล
จำไม่ได้แล้ววะ
เอาเรียกกล้วยอยู่ไหน
อันนี้ตามสีดำมา จิบมา
เรียบร้อย
<laughs> ไอ้ยี่หล่นคู่ไอ้สัส ไอ้ยี่
ตามโชว์แล้วเรียบร้อย
ต่อหน้าต่อตาก
ยิงไม่ออก
ู
มันมีห้าอันเหรอกูก็มีสี่
ก็บอกแล้วว่าจำไม่ได้เห็นโจแอมเมื่อกี้นี่ก็เออคงรอดแล้วไอ้เหี้ยพักวิ่ง
มันมี 6อัน
ไม่กำลังจะไปเลยอะ
มันอยู่ไกลไงมันอยู่ไกลไป คุณคามเลิฟบอกว่าบัดดี้ไฟ การ์ตูนไม่มีเป็นปีแล้วนะ
ทำเลิฟไหนวะ
คามเลิฟไงสลามครามเลิฟไง
อืม
อันนี้เขาเป็น คนดูจากช่องเน็กจนย้ายมาอยู่ช่องโชอา
Tail Tag <laughs> พอยแน็กไม่ stream เนี่ย ไม่ stream เมื่อไหร่ไม่ on ด้วยนะครับผม
อันนี้เหลือใครรอดอะ
เดี๋ยวเจ้ ก็บอกแล้วว่าหล่นคู่เมื่อกี้ไปดูในคลิปได้ กดตัดคลิปไว้ ส่งให้ดู
อะไรวะเจ้
อยู่ใต้อยู่ข้างล่างหมุนอยู่ข้างล่าง นั่นไงไอเด็กเขี้ยกระป๋องไอ้สัส Give me some tail bro. Hey
จะเอาเรื่องเล่าเหรอ
tail tail is a หางอาจารย์น้องจ๋า It's a long tail อึ๊บ shit
อ๋อเรื่องเล่ายาวๆใช่ไหมี
คือการกินเจนี่ม ใครกินบ้าง
เมื่อยาวก็มา แป๊บหนึ่ง
กาละครั้งหนึ่ง
shit 47 วินาที 40 47
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
มามันไม่น่าจะมาหรอกไม่น่าจะโง่มา อายา Damn it
อย่าใจร้อนสิบัดดี้
อย่าใจร้อนบัดดี้ไม่ได้นะอีก30 วิเองคุณผู้ชม someone come วิ่งหาฉันหน่อยวิ่งมาหาผม
บัดดี้เอาตรงกลางวิ่งเข้าไปเอาตรงกลางเลย
มองไม่เห็นมองไม่เห็น
บัดดี้ บับบัดดี้
Buddy it's bug it's bug it's bug buddy woohoo it's bug buddy เยี่ยมันมาเต็มเลย
เป็นอะไร
บัดดี้
สัส ค้อนช่วยตีผมช่วยตีผมหน่อยครับค้อนช่วย9 วินาที9 วินาที <laughs> is 9 วินาที nice
เอ้ยบัดดี้รอด
เราจิบน้ำอีกคำหนึ่งแล้วเราจะไปนอนกัน
มีเสียงกะ
11 คนก็ Final ไปเลยนะฮะ ตั้งชื่อคลิปว่าจำกล้วยไม่ได้
จำไม่ได้
มันอยู่ไกลอะ
จำไม่ได้จริง
ดึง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 
The Final Countdown
ตื้อตื้อตื้อ ตื้อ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 
ตื้อ ตื้อ ต่อเรียบร้อยล่วงแล้วล่วงแล้วล่วงตั้งแต่ตอน
เฮ้ยชิบหาย อะไรวะ
ไหวไหมเนี่ย
จะขี่บนแท่นไงจะขี่บนแท่นไงแต่มันไม่ขี่แล้วมันมาสั่นตรงกูอีกแล้วเนี่ยมึงเป็นบ้าปะเนี่ย อยู่กับคนอื่นดีกว่าอันตรายเหลือเกิน เฮ้ยเฮ้ยไม่เอาเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่น10 คนเลยเหรอวะ ชิบหายแล้วคุณผู้ชม
เอาแล้ว เอาแล้วแบ่งดินแดนเรียบร้อย
มันมาเจอข้างๆเราว่ะเฮ้ยเราต้องมีโอกาสเราจะไปซ้ายดิเฮ้ยอย่าดันเก็ตแม่มึงไอ้ลิงไอ้เด็กเหี้ยลิงไอ้เด็กเหี้ย ไอ้สัส
เรียบร้อยเจอลิงปั่นป่วน
เนี่ยมึงก็หล่นไปกับกูดิลิงเหี้ยไอ้เวน
<laughs> หัวร้อนเลย
นี่ถ้าพิมพ์ด่าได้นี่ เอ้ย เวลเอ้ยไป
บอกแล้วเกมนี้ คนมีทีมด่า
ออกเลยออก แม่ง ชื่อคลิปว่าอะไรนะลืมจำกล้วยไม่ได้ จดไว้ก่อน